สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ เขต 2 จัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช 2566 นำโดยนางญาณิน จิตตุรงค์อาภรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ เขต 2 เป็นประธานเปิดกิจกรรม โดยมีนายชาญณรงค์ ปานเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ เขต 2 เป็นผู้กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ของกิจกรรม พร้อมด้วยนางนยนา จันทา นายวิเชียร วงศ์ราช รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ เขต 2 นำคณะผู้อำนวยการกลุ่มข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ร่วมกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช 2566 ในการนี้นางญาณิน จิตตุรงค์อาภรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ เขต 2 กล่าวว่า ด้วยคณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดให้วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ เขต 2 ได้เล็งเห็นความสำคัญ อีกทั้งเป็นการสร้างจิตสำนึกของเจ้าหน้าที่และบุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ เขต 2 เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ได้ร่วมกันบำรุงรักษาต้นไม้ในบริเวณสำนักงาน ซึ่งวัตถุประสงค์หลักของวันนี้ เพื่อบำรุงและรักษาต้นไม้ที่ปลูกไว้ให้เติบโตแข็งแรงให้เจริญงอกงาม เพื่อช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อน และสร้างจิตสำนึกให้เกิดความรัก ความหวงแหน ทรัพยากรป่าไม้ของชาติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ เขต 2 รายงาน